เอาล่ะทุกคนมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะ ผลปีศาจอันแรกก็คือ barrier barrier อันเนี้ยผมคิดว่ามันมันทำอะไรได้บ้างนอกจากกาง barrier ทุบ แล้วก็ปล่อย barrier ลงมาเอาไปเล่นขำๆพอ มันคงทำอะไรได้มากไม่มากกว่านี้ใช่ไหมต่อมาผลหิมะ ผลหิมะเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่มันไม่ถึงขนาดโคตรเก่งอะแต่ผมคิดว่ามันมันเก่งอะมันมันแค่เก่งเฉยๆมันไม่ถึงขนาดสองอันนั้นอะแต่แบบมันมันแค่เก่งไม่ถึงขนาดแบบใช้ยากแล้วเก่งเออผมคิดว่ามันแค่เก่งเอาไปแค่นี้พอ ต่อมาเป็นผลระเบิด ผลระเบิดอันเนี้ยผมคิดว่าเอาไปเล่นขำๆก็เพียงพอมั้งจะทิ้งดีปะเออเอาไปเล่นขำๆดีกว่า แต่แบบเออเล่นขำๆมาผมคิดว่ามันมันไม่ควรเอาไปทิ้งเนาะเพราะว่าผลระเบิดก็ค่อนข้างเก่งเลย ต่อมาบูด้าบูด้าผมคิดว่าบูด้าควรอยู่เก่งและใช้ง่าย เพราะว่าบูด้ามันใช้ง่ายจริงๆ แบบจริงจังอะ่ะ มาผลช็อป ผลช็อปเนี่ยเก่งนะ เก่งแบบโคตรเก่งเลยเมื่อเจอสายดาบ แต่ถ้าเกิดมันไปเจอสายผลล่ะ เออผมคิดว่ามันมันควรโดนลด tier ลงมา ถ้าเกิดมันเจอสายผล แบบผมอยากให้มันอยู่ข้างบนนะตอนเนี้ย แบบผลช็อปมันเก่งจริงๆอ่ะแต่แบบเก่งด้วยตัวของมันมันเก่งไม่ได้อ่ะ ผมให้มันอยู่สักใช้ได้แล้วกัน ผมคิดว่าควรอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเจอสายดาบคือเก่งสุดนะ แต่ถ้าเกิดเจอสายผลอยู่ตรงนี้พอ ต่อมา Control เก่ง เก่งแต่ใช้ยาก ยากมากๆ แบบมากๆ Dark อยู่กับ Control เลยไหม แบบพอกันเลยไอ้นี่ เก่งจริง แต่ <laughs> เอาไปแค่นี้พอ ผมคิดว่า Dark เนี่ยค่อนข้างเก่งแต่อยู่แค่นี้ก็เพียงพอละ เออ มันใช้ยากไม่ได้ใช้ง่าย ต่อมา Diamond Diamond ทำแข็งตัวกับปล่อย beam ได้ ผมคิดว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในการ PvP แบบมันแพ้ผลพระไปแล้วอ่ะ เออเนี่ย เอาไปแค่ใช้ได้พอกับผลช็อป ใช้ได้แค่บางกรณี โมจิ โมจิ อันเนี้ยผมคิดว่าควรอยู่ง่ายแล้วโคตรเก่ง มันใช้ง่ายแล้วมันโคตรเก่ง เอาอยู่ตรงนี้เลย มังกร เหมือนกัน มังกรก็โคตรเก่ง เอาไปเลยนี่ใช้ง่ายและก็โคตรเก่ง อยู่ด้วยกันไป ต่อมา Falcon นกกระจิบของเราเอง นกกระจิบแบบนี้เหรอ ผมคิดว่ามันควรเอาไปเล่นขำๆก็เพียงพอมั้ง แบบเอาไปแกล้งเพื่อนเล่นๆอย่างเงี้ยแบบเออแบบโดนนกตบนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาผมว่าเอาไปเล่นขำๆพอ แต่แบบก็อยากจะทิ้งมันอยู่นะ แต่เอาไปเล่นขำๆก็เพียงพอมั้ง ต่อมาทุกคนผลไฟผมคิดว่าอยู่นี่เลย ดีระดับหนึ่งไม่ดีเท่าหิมะ แต่ดีระดับหนึ่ง ต่อมา Gravity ผลหลักล้านอีกแล้ว อันนี้ โอ้โดนด่าแน่เลยกู นี่เลยเอาพอใช้ได้ ใช้ได้พอสำหรับผม Gravity ถือว่าใช้ได้สำหรับใครเก่งไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่สน ผมให้ใช้ได้ มันไม่เก่งเท่ามังกร ไม่เก่งเท่าโมจิ ไม่เก่งเท่าพระไม่เก่งเท่า Dark ไม่เก่งเท่า Control เดี๋ยวแค่นี้พอ แบบมันมันอยู่ในหมวดหมู่ผลหลักล้านอ่ะทุกคน มันค่อนข้างยากอยู่นะในการตัดสินใจอ่ะ เพราะว่าผล Control อ่ะมันก็ค่อนข้างกากอยู่นะถ้าเกิดเล่นไม่เป็นอ่ะ แต่แบบ Gravity ถ้าเกิดเล่นเป็นมันเก่งเท่า Control ไหมผมคิดว่าไม่ ต่อมาทุกคนผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งอันเนี้ยผมคิดว่ามันเก่งอยู่ระดับเดียวกับหิมะ หิมะแหละไม่ใช่ไฟ ผมคิดว่าหิมะ ยังไงก็ต้องหิมะ เพราะว่าผลเนี้ยเมื่อ stun โดนโคตรเก่ง มาต่อมาผลแมวเหมียวของเรา แมวเหมียวอันนี้ไปเลย อันนี้เลย นี่ผมเรียงก่อนนี่ความเก่ง จัดเลยแมวเหมียว ขี้โกงมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่คุณคุณควรชนะตุ้ม เย่ มาผลแสง ผมให้เก่ง ให้เก่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเรียกอีกทีนึงนะตอนที่แบบไอ tier list จบ เดี๋ยวผมขอพิจารณาอีกทีนึง ผล Love ผล Love เอ่มเอาไปเท่าไฟไหมเท่าไฟ ผมคิดว่าไม่ถึงขนาดเก่งนะ Love อ่ะ มันแค่นี้ก็เพียงพอละ ต่อมาแมกมา แมกมาเหรอ ถ้าเกิด PvP นะห่วยห่วยแตกจัดเลย อยากจะทิ้งมากแต่ โอ้โห ก็สงสารคนที่ชอบอาคาอินุเนาะ อยากจะทิ้งนะพี่อะเอาจริงๆ แต่เอาไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน Gravity ขยะเหมือนกัน ในแบบ tier ที่ใช้ได้นี่คือผมก็จะไม่ค่อยแตะแมมมอสผลที่บวกเพิ่มเข้ามาใหม่ อันเนี้ยใช้ง่ายแล้วโคตรเก่ง เอาไปเลย ใช้ง่ายแล้วโคตรเก่ง แต่ถ้าเกิดสู้กับพระได้ไหมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้พระเก่งกว่าเยอะ ต่อมาเพนผลหลักล้านอีกแล้ว เอาไปนอนรวมกับ Gravity เลยไหมฮะไอ้รวมกับ Gravity เลย ผลหลักล้านนี่กระจอกมาก คือต่อให้ยิงแม่นแล้วนะเว้ย ก็ยังยิงโดนยากอยู่ดี มันไม่ใช่แบบว่ายิงแบบปุ้มแล้วโดนนะ ไม่ใช่ ยาก ฟีนิกซ์นี่เก่ง เก่งพอ เอาแค่เก่ง ไม่ถึงขนาดแบบใช้ยากหรือว่าอะไร เอาไปแค่เก่ง เพราะว่าผลฟีนิกซ์เล่น air camp ได้เล่นพื้นได้เล่นได้หมดเลยเก่งมาก พัทโทอันนี้ผมคิดว่าเก่งแต่เล่นยาก skill X skill X ใช้ยากแล้วก็ skill Z เนี่ยมันคือ skill เข้าใช่ป่ะ skill เข้ามันมีค่อนข้างน้อยเลย ผลประตูเนี่ยต้องเล่นสายดาบ ผมคิดว่าผลประตูมันควรอยู่ตรงนี้แหละ มันเก่งมากๆ แต่มันใช้ยาก skill กว่าจะโดนยากมาก มากๆ ต่อมา Quake Quake อันเนี้ยผมคิดว่าโคตรเก่ง มันอยู่ในระดับที่ใช้ยากแต่โคตรเก่ง เอาไปเท่านี้พอ Quake เก่งมากนะทุกคน ถ้าเกิดแบบ skill แม่นๆอ่ะคือเก่งจริงจังเลยแต่ต้องต้องเข้าใจการคุม space พื้นที่ของตัวเองด้วยตอนเล่น ผมว่าเอา Control กลับมาดีกว่า Control มันเก่งเก่งมากๆ เมื่อสู้กับ Quake อะไรพวกนี้ผมคิดว่าเออมันควรอยู่ตรงนี้แหละ Control ผมจริงๆผมชอบ Control มากผมอวยส่วนตัวเลยเอาไปเลย เอาไปตรงนี้เลย ใช่ไหม ผมคิดว่าโคอยู่ตรงนี้แหละ control ไม่ต้องไปไหนส่วนผีตรงนี้แหละเออผลหลักล้าน นี่ประมาณนี้ ต่อมาคือผลผี ผลผีผมคิดว่ามันควรอยู่ระดับที่เก่งแล้วใช้ง่ายผลผีใช้ง่ายจริงๆผมอยากให้มันสูงกว่านี้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าชนะแมมมอสถ้าเกิดจะสู้กันตรงๆเอาไปเท่านี้พอ ผลผีเก่ง ผล rocket คนหลายคนอาจจะคิดว่าผมจะทิ้งนะไม่ผล rocket เนี่ยโคตรดีผมว่ามันดีระดับเดียวที่อยู่กับไฟได้เลยแบบมันควรอยู่กับไฟกับ love เลยผล rocket อ่ะมันเก่งมากนะเว้ยทำไปเล่นผล rocket อ่ะเห็นแล้วมันราคาถูกๆอย่างเงี้ยแต่มันมี skill F ที่สามารถบินขึ้นฟ้าได้ทันทีอ่ะขี้โกงนะ ผมบอกเลยเก่งกว่าไอ้พวกเนี้ยเออเก่งกว่าไอ้ไอ้ผลข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหไม่ใช้ไม่ได้ตรงเนี้ยใช้ไม่ได้ทิ้ง ต่อมาผลยางยืดนะทุกคนเอาใหม่ ต่อมาคือผลยางยืดนะทุกคนผลยางยืดผลลูฟี่เราเอง <laughs> ผลลูฟี่เหรอนี่เลยเล่นขำๆทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับ แบบแปลงร่างเป็นเกียร์สองอย่างเงี้ยไล่ต่อยคนอื่นโหกระจอกมากทำอะไรไม่ได้แบบมันมันเล่นได้ถ้าเกิดอยาก PvP แต่เอาเล่นขำๆกับเพื่อนอยู่สนุก ต่อมาสายฟ้าผมบอกเลยว่าสายฟ้าเล่นยากไม่ได้เล่นง่ายนะ skill ค่อนข้างช้า skill C ช้า skill X กดมั่วตายเองทุกอย่างเลยแต่คือถ้าเกิดเล่นเป็นแล้วโคตรเก่งเลยนะสายฟ้าเนี่ยทรายทรายผมคิดว่าโคตรเก่งเหมือนกันเมื่อ skill โดนเล่นแอร์ได้แต่แบบมันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่แบบเล่นมาเล่นแอร์ได้ skill X จับกลางอากาศได้ขี้โกงมากเมื่อจับโดนแล้วโอ้โหอีกฝั่งยืนเอ๋อแดก ดีแต่ต้องแม่น ต่อมา Shadow ผลหลักล้าน เออหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมอาจจะบอกว่าเออให้ผล Shadow ขึ้นไปไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่อะอยู่นี่พอ ผมคิดว่ามันควรอยู่ตรงนี้มันเก่งกว่า Gravity เก่งกว่า Pain เก่งกว่าแมกมาเนาะเก่งกว่าไอ้พวกเนี้ยแต่แบบมันไม่ถึงขนาดอยู่ข้างบนได้มันถึงได้ถึงยากอะไม่มีทางถึงด้วยซ้ำ ค่อนข้างยากเลย ต่อมา Smoke Smoke เหรอ ทิ้งไหมทิ้งดีกว่าเราจะได้ทิ้งของสักทีตอนนี้ ทิ้งไปเออผลเสียงผลมาใหม่ ผมให้ใช้ง่ายแล้วโคตรเก่งผลนี้โคตรเก่งเมื่อใช้แล้วผมคิดว่ามันเก่งจริงๆ skill C ของมันอะตัดฮาคิสังเกตทันทีเลยนะเมื่อใช้งานอะ นี่เอาไปเลยเก่งมาก ต่อมาเป็นผล Spider ผมคิดว่ามันอยู่ระดับที่เก่งแต่ใช้ยากนะมันเก่งมากแต่มันใช้ยากแต่ถ้าเกิดใช้เป็นแล้วผมคิดว่าเก่งโดยเฉพาะ skill X ของมันที่มันกดลงพื้นแบบไม่ awake นะ skill X ที่ awake แล้วมันเหมือนจะเป็นการใช้กรงนก โอเคประมาณนั้นต่อมาผลหนาม ทิ้ง สปินทิ้ง ต่อมาบิ๊กมัมบิ๊กมัมเก่ง แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เก่งขนาดใช้ง่าย มันใช้ยากอยู่นะ ผลบิ๊กมัมเก่งมากแต่ใช้ยาก แต่เล่นไปแล้วเก่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาคือผลพิษนะ ผลพิษเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ระดับที่เก่งมากๆ แล้วยังใช้ง่ายอีก เพราะฉะนั้นไปอยู่ข้างบนจ้า ต่อมาสปริงเอาผมลืมมาได้ไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรออันแรก โอเค ประมาณนี้ tier list ของผม เดี๋ยวผมขอเรียงอีกรอบก่อนนะ ว่าผมอยากจะให้อะไรอยู่ตรงไหนก่อน โอเค ประมาณนี้ tier list ก็จะประมาณนี้เลย ด้านซ้ายเก่งกว่าด้านขวา ก็คือใครใครด้านซ้ายก็คือแบบโหดโหดโหดจัดๆเลย พอมาด้านขวาปุ๊บก็จะไม่ค่อยเก่งละ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่คือประมาณนี้เลย tier list ในการ PvP ของผม นี่โดยส่วนตัวผมเองนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่สำหรับผมคือนี่คือ tier list ของผม ในการจัดอันดับ ผลที่เก่งที่สุด เท่าที่ผมคิด